โคคิวเทนทานเป็นอาหารเสริมได้ไหม ควรจะมาก ๆ เลยค่ะ จริง ๆ แล้วนี้แนะนำตัวนี้นะ เพราะว่าใน HRT เนี่ยค่ะ มันจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนของระบบหัวใจและหลอดเลือด ตัวนี้ดีจริง ๆ มันจะช่วยทั้งความยืดหยุ่นของหลอดเลือดอะคือนี้มีเคสที่เขาอายุเยอะแล้วนะ 70 แล้ว คิดดูว่าเขาต้องเข้าห้องผ่าตัดอะปกติคนอายุ 70 นี่เส้นเลือดเปราะแล้วนะเส้นเลือดจะแข็งแล้ว เชื่อไหมว่าเขาผ่าตัดได้อย่างสบายมากเลยแถมหมอชมด้วยว่าทำไมหลอดเลือดนิ่มอย่างนี้แล้วตัวนี้เองนี่ไม่แปลกใจเลย เพราะว่าเขาทานตัวนี้มาตลอด คือมันเจ๋งมากๆอ่ะ คือก่อนที่นี้จะแนะนำอะไรทุกคนเนี่ยนะ นี้ศึกษามาอย่างดีอะรวมถึงคือนี้เองนี่หายจากโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเพราะ HRT นะคะ นี้ค้นคว้าศึกษามาอย่างจริงจังมากๆเลย กับการที่นี้จะหาทางออกจากโรคนี้ด้วยการที่ คือไม่ได้บอกว่าคุณเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วคุณห้ามกินยาคุณห้ามจี้ไฟฟ้าไม่ใช่ แต่นี้เคยจี้มาแล้วนี้ไม่หายนี้กินยามาแล้วนี้ไม่หายนี้ไม่ดีขึ้นดังนั้น วันนี้เองนี้รู้เลยว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้แก้ที่สาเหตุทำให้สาเหตุมันยังคงอยู่ทำให้เรากลับมาเป็นซ้ำได้ ดังนั้นเราต้องหาทางออกให้ตัวเอง นี่เรียนทางศาสตร์ชะลอวัยนะคะ แล้วนี่ก็เรียนทางเฉพาะทางเลยอะกับการใช้สารอาหารมาเป็นตัวช่วยในการที่จะช่วยรักษาโรคที่นี้เป็น สารอาหารทุกตัวที่หัวใจมันต้องการอะเชื่อไหมว่านี้เซอร์ไพรส์มากเลยที่ในซองนี้มีครบและที่สำคัญ มันอยู่ในรูปแบบของเจล สารอาหารในปัจจุบันมีหลายรูปแบบเนาะ เป็นผง เป็นเม็ด เป็นน้ำ เป็นเจลนะคะ ทุกคนแบบเจลคือดีที่สุดนะในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายให้อวัยวะต่างๆ เอาไปใช้ให้เซลล์เอาไปใช้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณมีโอกาสเลือกได้นะ นี้แนะนำเลยค่ะ ให้เลือกทานแบบเจลจะดีที่สุด ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆ ในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ